ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวภาคนี้นะฮะ เรากำลังอยู่ในบริเวณ jungle อยู่นะฮะสวัสดีฮะแกะ <laughs> เมื่อกี้มันเหมือนแบบทัก พยักหน้าหวัดดีนะ เรายังอยู่ในStay House นะฮะ ก็คือบ้านพักตากอากาศของเรานะฮะ ช่างสวยงามเหลือเกิน ซึ่งบ้านพักนี้นะฮะ ถ้าใครเพิ่งมาดูคลิปนี้นะฮะ บ้านนี้นะฮะ เป็นบ้านพักชั่วคราวนะฮะ ผมไม่ได้สร้างบ้านกากขนาดนี้นะฮะ เป็นบ้านพักชั่วคราว ซึ่งเป็นบ้านพักนะฮะ ที่อยู่ใกล้ jungle นะฮะ ซึ่งนี่คือ jungle นะฮะที่เราได้มาเจอ และในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ ผมก็เดินวนใน jungle วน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 ไปวนมาวนไปวนมา ไม่เจอ Jungle Temple สักที จนขากลับท้อแล้วโอเค มันจะมืดแล้ว ก็กำลังจะเดินกลับนะฮะ เดินจะมาถึงบ้านอยู่แล้ว ก็เจอ Jungle Temple นะฮะ คือมันอยู่ตื้นๆเลยไม่ได้อยู่อะไรในป่าลึกลับอะไรเลย แต่ผมก็ยังไปเดินหาแบบในป่าลึกลับซะเลยแบบ คือใกล้ๆไม่เดินไปเดินซะลึกไม่เจอนะฮะ <coughs> และนี่ก็คือ Jungle Temple ยัง ตอนแรกผมก็นึกว่าใกล้ แต่มันก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่หรอก แต่อย่างน้อยเดินในป่าอย่างนี้มัน ก็ดีกว่าเดินในป่า เดินในป่า forest ดีกว่าเดินในป่า jungle นะฮะ เพราะ jungle มันรกมาก เดินในป่าอย่างเงี้ยแหละสบายใจสุดละ ซึ่งภาคนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ <laughs> ping ยังไม่ลดนะฮะ ping เนี่ยกด Tab เห็นป่ะฮะ มันไม่เต็มหลอด และ jungle ของเราก็อยู่ตรงไหนวะเอ้ย jungle ของเรา <laughs> อ๋ออยู่ตรงนู้นใกล้ละใกล้แล้วเกือบถึงเส้นเกือบถึงเป้าหมายละเกือบถึง destination แล้ว เป้าหมายของเราอยู่ไหน ปักทอดให้สว่างฮะ ทางนี้เราคงจะต้องเดินบ่อย นี่คือ Jungle Temple ของเรานะฮะ นี่ เจอ Jungle Temple เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยออกเสียงได้ชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋มาก ว่าแต่ว่าเราขึ้นไปยังไงเนี่ย คือผมก็จะไม่ทำลายอนุสรณ์ตรงนี้นะฮะ ผมก็จะปักท็อตเอาไว้นะฮะ ก็อาจจะเจาะในบางกรณี <laughs> อาจจะเจาะนิดนึง แต่ไม่เจาะอะไรมาก โอเค นี่ jungle นะฮะปักท็อตให้วางฮะ ปักท็อตให้สว่าง แล้วเราก็เดินเข้าไปใน jungle กัน ซึ่งในนี้ก็ปักท็อตให้สว่างเช่นกันฮะ ขึ้นไปชั้นบนฮะ ปักท็อตให้สว่างฮะ นี่ <coughs> และข้างล่างนี้แหละ อ่ะ ลองดู ติ๊ด เน่เฮ้ยโอ้โห ขอธนูนะจ๊ะ โอเค แล้วก็ ตรงนี้ด้วย ขอธนูนะฮะ อ่าฮะ แล้วเราก็ ปะอันนี้เอาไว้เหมือนเดิม โอเค และนี่ก็คือของที่เราได้ ถุยเถอะ <coughs> ถุยเถอะ นี่เรามาเพื่อเรามาใน Jungle Temple นี้เพื่อมาเอากระดูกอย่างนั้นเหรอ โถรู้สึกผิดหวังกับชีวิตเหมือนกัน เอ๊ะว่าแต่ว่าทำไมตรงนี้มันสว่างอะ น่าจะเป็นบั๊กแสงมั้งฮะ มันไม่ควรสว่างนะตรงเนี้ย มันน่าจะเป็นบั๊กแสงอะไรสักอย่าง ที่ผมไม่สามารถพิสูจน์ได้ อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นอยู่ก็เป็นไปได้ <coughs> และนี่ก็คือ สวิตช์ลับ ซึ่งก็ อ๋อโอ้ What the mail อะไรเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าเราได้ของ ถุยเถอะ <laughs> ได้เนื้อเน่า แล้วแบบว่า คือแบบว่า ของดีๆกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอ ทำไมของมันอัปลักษณ์ยิ่งนัก แต่คือ มันน่าเกลียดอ่ะ อ๋อ น่าจะเป็นทางลงอย่างเงี้ยแหละ อ๋อ โอเค ก็ปล่อยมันไป งั้นเดี๋ยวผมโยกคืนก่อนแล้วกัน โยก ด้านนี้คืน โยกด้านนี้คืนเสร็จแล้วใช่ไหมได้มาตรงนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็โยกตรงนี้ มันก็จะกลับเข้าที่อย่างนี้นะฮะ โยกลงมันให้หมดเงี้ยแหละ โอเค ก็ ไม่มีอะไรแล้ว jungle จบ ได้ของสถุนมา หรือว่าจะเป็นแบบ diamond จะเป็นอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ของแต่ละอย่างแบบว่าสถุนมากเลย ได้กระดูกมา อย่างเงี้ย ได้เนื้อเน่ามา อย่างเงี้ย โอ้โห คุณท่านฮะ ทำไมมัน generate แบบว่ามันเอาของให้เราได้แบบดีดีเหลือเกินชีวิตนี่แบบดีดี item ดีดี อายนของทิ้งไป โอเคฮะ กลับไปยังโลกปกติของเราฮะ เราได้ของที่เราต้องการแล้วก็คือ cocoa bean ยัง เราขาดบางอย่างอยู่ <laughs> เราขาดไม้ jungle ฮะ แล้วก็ sapling ของมันด้วยฮะ เพราะฉะนั้นสักครู่นะฮะ สักครู่นะ สักครู่ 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 ผมจะตัดไม้ต้นไหนดีเนี่ย ที่ว่ามันตัดง่ายๆนะฮะ แล้วไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติมากนัก นี่ฮะ ผมเจอแล้วต้นนี้เลย ต้นนี้เลย ต้นนี้เลย ตอก ตอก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 ไม่ได้เอาขวานมาฮะ ตอกตอกตอกหรือมีนี่หว่า ตอก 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 ต้นไม้สูงมาก ตอก ตอก เป็นต้นที่สูงมากฮะ โอเคฮะ แล้วเราก็รอ sapling มันตก รอ แล้วก็รอ รอต้นอ่อนมันตก แล้วก็รอ รอ แล้วรอจนต้นอ่อนก็ยังไม่ตก มีต้นอ่อน มีต้นไหนที่เราสามารถตัดได้อีกไหมอะที่คือไม่อยากตัดเลอะเทอะมากอะฮะ ได้ sapling มันมาแล้วฮะ อีกสักนิดนึง อีกอันนึง ไปอีกสักอันก็ดี แล้วเร็ว นะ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  นะ นะ นะนะนะขออีกอันดีนะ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  เอาตอนนี้เอาตัดอีกหน่อยก็ได้ฮะ ตอบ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 เอ๊ะเดี๋ยว มันต้นอะไรกันแน่เนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยว นี่มันไม้โอ๊กนี่อันนี้ไม้ jungle โอ้โห มันยังไงของมันเนี่ย เฮ้ย เอ้ย อะไรเนี่ย ทำไมต้นไม้มันมั่วอย่างนี้อะไรเนี่ยอีกต้นหนึ่งฮะตรงนี้ ก็รู้สึกดีใจฮะที่เอาขวานพกติดตัวมาซึ่งปกติผมไม่เคยเอาขวานพกติดตัวเลย พอดีลืมเอาออก โอเคต่อไปแค่นี้เราก็ได้ไม้มาแล้วต่อไปเราก็รอแค่ sapling เท่านั้น ซึ่งต้น sapling เมื่อกี้ มัน ไม่มี sapling ตกมาเพิ่มนะฮะ มีฮะ แต่มันเป็นไม้โอ๊กเอาไปทำเพื่อ สงสารพวกสัตว์ใน jungle จริงๆเลย <laughs> ติดอยู่ภายใต้ใบไม้ออกไม่ได้ โอเคฮะก็ใกล้มืดละ แป๊บๆก็มืดแล้วเนาะเหมือนแบบเวลาเราเล่นเกมอะแป๊บๆก็แบบ ตอนแรกแบบเย้วันศุกร์แป๊บหนึ่ง วันจันทร์ละ เวลามันช่างแบบผ่านไปเร็วมาก แล้ว มันจะมีต้นอ่อนตกให้เราไหมอะ ทำไมมันได้โอ๊กอะ เฮ้ย you อยากได้ jungle ทำไมนายเอาโอ๊กมาให้เรา ทำไมนายใจร้ายกับเราจังเลย ฮะทุบเองก็ได้ มันไม่ตกวันนี้มันก็ต้องตกวันหน้าอะทุบทุบเร็วเร็วลงลง อ่ะ drop เร็วเร็วเร็ว เนี่ย มันมีแต่เอาได้มาละใบหนึ่ง คือไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องตกเป็น sapling เอ้ยหมายถึงทำไมมันต้องตกเป็นโอ๊กดูดิ ผมตัดต้นไม้ต้น jungle นะฮะ แต่ได้ sapling มา เอ้ยแต่ได้ sapling oak มา เกมนี้มันช่างสุดยอดเหลือเกิน แป๊บนึงมันขัดใจ อีเถาวัลย์นี้มันขัดใจเถาวัลย์มันไม่ควรจะอยู่ในต้นโอ๊ก ออกไปซะ และก็เดินทางกลับบ้านได้ฮะกลับบ้านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะฮะพูดกับตัวเองฮะ ได้ของที่เราต้องการแล้วก็ happy มีความสุข happy ending ฮะก็เดี๋ยวนอนแล้วก็เดินทางกลับบ้านกันแล้วก็ไปทำฟาร์ม ไม่ต้องทำฟาร์มฮะเรียก ปั๊ม ปั๊ม cocoa bean นิดนึง อ่ะไหนๆก็ละ เอาดอกไม้สีแดงไปด้วยเลย สีนี้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้ในการทำกระจกมากมาย แล้วก็เดินกลับบ้านกันอย่างมีความสุขฮะ ระวังความมืดนิดนึงระวัง creeper นิดนึงเดินทางกลับบ้านกันอย่างมีความสุขแล้ว เย่ คัน จึงพวกเราจงใช้ชีวิตยังไงตึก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 ตีเลยให้เปลืองเวลา ก็เดี๋ยวก่อนกลับบ้านก็นอนที่นี่กันสักคืนนะฮะไหนๆก็ท่อมบ้านนี้ก็ใช้แล้ว ผิดสร้างมาแล้วใช่ไหมเราก็ใช้ให้มันเป็นใช้งานมันสักนิดนึงฮะเดี๋ยวก็ท่อมบ้านจะงอน เดี๋ยวผมจะงอนตัวเองด้วยแหละอุตส่าห์สร้างไม่ได้ใช้ ตึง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 ใจชีวิตโอ้ creeper ชีวิตตึกละสุดและตบาย นอนกันเถอะ ครอก ครอก ครอกครอกครอก โอเค อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะฮะเมื่อกี้ลืมพูดราตรีสวัสดิ์ก่อนนอน <laughs> อรุณสวัสดิ์ยามเช้าฮะแล้วก็อรุณสวัสดิ์ skeleton ทั้งหลายทุกตัวนะฮะที่นานร้อนเป็นไฟอย่างนี้นะฮะมาให้เราสดิดมาโอ้ยังจะอุดยังจะซ่า ยังจะซ่า โอเคไปเอาของแป๊บนึง อย่างน้อยมันต้องได้ของสักนิดสักน้อยอ่ะ เมื่อกี้มันตายอีกตัวตรงไหนตายตรงไหนไม่รู้ โอเคฮะกลับ ไปยังโลกปกติของเรา เดินทางกันค่อนข้างไกลนิดนึงก็อนาคตก็อย่างที่บอกฮะผมจะเดินทางโดยใช้ประตูเนเธอร์เป็นหลักนะฮะ ซึ่ง <laughs> เก็บพิกัดไปก็ดีนะ ทำเก็บพิกัด เอาไว้ก่อน สักครู่ฮะขอ เก็บพิกัดแป๊บหนึ่ง พิกัดสักประมาณตรง นี้แล้วกัน -1280 -1280 250นะฮะก็ผมก็จดอย่างนี้นะฮะแกน y ไม่ต้องจดนะฮะเพราะว่าในประตู Nether เนี่ย มันพิกัดยังไงก็ได้นะฮะผมก็ save เก็บไว้อย่างนี้ แล้วก็เดินทางกลับบ้านกัน ปึ้งตึงตึงตึงตีชีวิตง่ายๆ ไม่เสียดาย <laughs> เสียดายไม่ได้เอา saddle มาดูม้าดิม้าเยอะไปหมดเลย โอ้ มา เอาปักทอดไปด้วยฮะเดินทางเดินไปปักไป ตุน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  บัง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  นั่นแหละฮะขามาก็ <laughs> เดินทางเส้นหนึ่งขากลับก็เดินทางอีกเส้นหนึ่ง ขามากับขากลับก็ เดินทางทะลุป่าเอ๊ะแล้วขามาเรามายังไงเนี่ยทำไมขากลับรู้สึกเราเดินทะลุป่า <laughs> เยอะจัง เฮ้ยแป๊บหนึ่ง ฮัลโหล เฮ้ย <laughs> ฮัลโหลเอ้าซอมบี้ ฮัลโหล เดินทะลุ เดินขึ้นภูเขาไปเลยก็ได้ อย่างเงี้ยแหละ ขามาก็เดินทาง เดินด้านหนึ่งขากลับเดินอีกด้านหนึ่งไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน และนี่เดินลำบากด้วยเนี่ยเดินขึ้นภูเขาด้วย <laughs> เอาดิโอ้โหนี่ภูเขาลูกไหนเนี่ยเฮ้ย ตกใจ หวัดดี นายมาทำอะไรตรงนี้หรออย่าเอลโหลเอลโหลแง จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ bye bye เดินเหยียบหน้ามันเฉยเลย bye bye ว่างๆเดี๋ยวเราจะมาเอานายไปเลี้ยงนะ กระต่าย กระต่ายก็ยิ่งมีหลายลายอยู่ด้วย โอเคผมเจอแล้วว่าเรามาจากด้านไหน โอ้ เป็นการเดินทางที่เขาเรียกว่าสลับซับซ้อนมากฮะ ทางสวรรค์ทุ่งหญ้าแพลนธรรมดาดีๆมีง่ายๆไม่เดินนะฮะ เราต้องมาเดินไต่ภูเขาไต่ป่าอย่างนี้นะฮะ ลำบากลำบนกับชีวิตเหลือเกิน นี่เดี๋ยวผมจะพาไปอีกที่หนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดินไปด้านตรงด้านนู้นจะเจอไอซ์แพลนถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่ะได้ฮะผมพาไปเที่ยวไอซ์แพลนฮะ พาไปเที่ยวไอแพนรอแป๊บหนึ่งคนพบไอแพนฮะ ตอนนั้นก็เจอไอแพนแต่ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าไปด้านไหนเพราะตอนนั้นผมก็เดินมั่วอย่างเงี้ยแหละ เดินมั่วแบบเดินซึกแซกตรงไหนแบบ ใช่ผมว่าผมน่าจะเมาแล้วล่ะ เมาจริงๆเมาจริงจังด้วย กลับบ้านทางไหน เอ้าเฮ้ย เอามองไม่เห็นซอมบี้หน้ามันเขียวเกิน กลับบ้านไม่ถูก กลับบ้านไม่ถูก จริงจังอะเนี่ย บ้านหายไปไหน <laughs> ขอต้อนรับกลับเข้าสู่บ้านผมจำได้แล้ว นู่นนู่น นี่และนี่ก็คือ บ้านของ เรา และซอมบี้มันก็ตามเรามาถึงนี่เลย นายนี่ก็ตามเราไม่ <laughs> ตามไม่เลิกจริงๆด้วย โอเค ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว นะฮะ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเราจะทำฟาร์มอี cocoa bean กันตรงไหนดี ทำแถวแถวบ้านแหละฮะไม่ต้องไปไกลหรอก แถวแถว ทำเป็นเอาไม้วางไว้ฮะแล้วก็เอา cocoa bean วางแหมะไปได้เลย แถวนี้แหละทำแถวแถวตรง เนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย jungle วางไว้ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3วางตึงตึงตึงวางเงี้ยคลิกขวาไปได้เลยฮะต้องเป็นไม้ jungle เท่านั้นนะ แล้วก็ปลูกได้เลยฮะ แล้วก็กลับมา กันอย่างปลอดภัยฮะ เอาต้น jungle ปลูกไว้หน่อยก็ได้ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะสำหรับคลิปนี้ต้นไม้ แปะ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 ไว้หน่อย อ่ะแปะไว้แปะไว้สวยงามแปะไว้ แปะไว้แปะสลับสีกันนะ แปะไว้ก่อนฮะเดี๋ยวได้ใช้ฮะ โอเคก็ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจอ jungle เรียบร้อยฮะต่อไปก็เหลือทำทางเดินทางเดินลัดอะฮะไปยังป่า jungle นั้นนะฮะซึ่งพิกัดนี้นะฮะก็ save เก็บมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะก็จบคลิปเพียงเท่านี้ ว้าว ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมฮะสำหรับวันนี้หวัดดีฮะบ๊ายบาย มาทำความเข้าใจก่อนตรงนี้เนี่ย คุณมองดีๆ <laughs> มันคือถนนนะฮะไม่ใช่รันเวย์ไม่ใช่แบบรันเวย์เครื่องบินจะขึ้นนะฮะมันเป็นถนน ซึ่งตัวนี้ก็แบบกะจะทำแบบ